เริ่มหิวแล้วใช่ไหมล่ะ
หิวแล้ว
ใช่สิ <chuckles>
<laughs> เวลาเนี้ยประมาณเนี้ยทุกวันก็จะหิวกันแล้วเพราะว่าเราจะพาไปดูของกินกันเลย
ครับ
ไปดูซิว่าต้มยำทะเลไข่ออนเซนเนี่ยมันน่ากินขนาดไหน
โอ้เดี๋ยว
กุ้งตัวโตๆเห็นไหม
ค่ะ
ไข่แบบ
ฮะ
ดึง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 หน่อยเออ
เหมือนไข่มะตูมแต่มันเป็นออนเซนคือมันจะไม่เชิงเป็นมะตูมมันจะเหลวๆกว่ามะตูมนิดหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
นะน่ากินอ่ะนะ
ครับ
ร้านอยู่ที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมนะฮะแหมมันช่างดีเหลือเกินนะร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่ากะเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นแซ่บจี๊ดนะฮะชื่อร้านเขานะฮะคุณสีทองสุภศรอายุ38ปีเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าแต่ก่อนก็เป็นพนักงานบริษัทมา 4-5 ปีนะแต่ก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่เนื่องจากว่าแน่คือทำงานบริษัทนะคุณทำงานต่างบ้านต่างถิ่นนะเนาะ
ครับ
ค่าเช่าห้อง
อา
ค่าน้ำค่าไฟซื้ออาหารการกินค่าเดินทางก็หมดแล้วก็เลยเอากลับบ้านเกิดดีกว่าเป็นพนักงานเขาไม่ไหวหรอกไม่เหลืออะไรกินเลยกลับบ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดดีกว่านะฮะก็หวังจะสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงกับการที่เปิดร้านเป็นของตัวเองเริ่มต้นจากคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว ลองชิมหลายจังหวัดไปหลายที่เปิด YouTube ดูเอาสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่เรียนรู้จาก YouTube มาปรับเป็นสูตรต้มยำของตัวเองทำไข่เป็นไข่ออนเซนนะเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเริ่มต้นเพียง40 บาทเท่านั้นหน้าตาน่าทานมากนะครับนะลูกค้าก็เริ่มรู้จักเริ่มเห็นเริ่มแวะไปทานกันมากขึ้น นะที่ร้านเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวทะเลครับเป็นต้มยำทะเลเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งตัวโตๆนะลูกชิ้นปลาแบบเด้งๆปลาหมึกสดๆไข่ออนเซนสูตรลับเฉพาะทางร้านก็จะปรุงรสต้มยำเสร็จสรรพมาให้คลุกเคล้าให้เข้ากันลวกเส้นไว้รอแล้วก็ใส่เข้าไปครับรสชาติเขาบอกว่าแทบจะไม่ต้องปรุงเพราะว่าแซ่บอยู่แล้วโรยหน้าด้วยผักชีนิดหนึ่งครับนะฮะจะสั่งแบบซดน้ำให้ถึงใจหรือสั่งแบบแห้งมะนาวหั่นให้หน่อยก็ได้เป็นซี่ให้มันแซ่บๆแบบแห้งก็ได้นะฮะก็แล้วแต่เสิร์ฟพร้อมกับ เกี๊ยวทอดกรอบๆเขาบอกว่ารับรองไปกินแล้วติดใจแน่นอนนะฮะ
ฮะ
สำหรับใครอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซ็นแบบนี้ไปที่ตึกช้างหลังสภ.เมืองร้อยเอ็ดครับร้านจะอยู่ขวามือพอดีนะเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะก็ขึ้น Facebook ให้ดูแล้วกะเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นแซ่บจี๊ดแบบนี้นะ
อ่า
เออน่าทาน
<laughs>